สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียสิพาพี่น้องไปอ่าเปิดโตแม่ลุงตะวันมาจากกทมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแม่ลุงตะวันค่ะเพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียเบิงอ่าเลขวิ่งเพิ่นมันบ่หลุดเด้อค่ะแล้วก็เลขจับคู่เพิ่นมันมักสิเข้าคู่ทางบนค่ะเลขบ่หลายคู่ค่ะเข้าทุกงวดค่ะอ่าบัดนี้เลขดับแม่กะอยู่ค่ะท่านผู้ชมบนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะอ่านั่นก็เลยอยากนำเสนอให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเป็นแนวทางไหมค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่ลุงตะวันซื้อกับมวลเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณแม่ที่ส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะไปรับชมรับฟังแม่กันเลยเด้อค่ะ
จ้า
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ฮ้อนบ่แม่อยู่กรุงเทพ
ก็ฮ้อนอยู่จ้า ไม่ได้ออกข้างนอกไปไสจักเที่ยอยู่แต่ในบ้าน
โอ้ย อยู่นี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่แม่ป๊าดแต่ว่าฮ้อนมื้อนี้ลมดิแม่
จ้า
ค่ะ
มันก็มีครึ้มอยู่อยู่ในกรุงเทพน่ะครึ้มแต่ว่าก็บ่ตก
ค่ะ สงกรานต์มาบ่แม่
ว่าจะไปบวชหลานนี่ล่ะวันที่เจ็ด
โอ้ไวๆนี่
สุรินทร์พุ่นน่ะ
ค่ะ เอาค่ะแม่อ่าส่งตัวเลขแนวทางให้น้ำเชี่ยมาเบิงตัวเด่นตัววิ่งนี่มักสิเข้าบนแล้วก็ตัวประกบคู่มักสิเข้าคู่ทางเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
แม่ก็ถือโต๊ดมาทุกงวดนั่นล่ะมันเป็นตัวโต๊ดเนาะมันมันแบบเขาจับ
ค่ะ
งวดมื้อนึงก็จับได้ก็เอาสามใส่หลักร้อยมันก็ได้โต๊ดมันมีเจ็ดกับแปดเนาะ
โอ
กูจับคู่มานะ
้ค่ะ อืม
แม่ก็เขาแม่ก็เขาได้โต๊ดมาทุกงวดน่ะจ้ะ
เขาโตดมาได้ทุกงวดจักงวดแล้วแม่แต่สังเกตมานี่ค่ะ
ตั้งแต่ วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดมกราแล้วเนาะสิบเจ็ดมก้รา
โอ ปีนี้เขาคู่โตด
ปีนี้เขาคู่โต๊ดมาเลขวิ่งเขาทุกงวดอ่ะ
อืมค่ะ
จ้ะ
ปีนี้เขา
แม่ก็ได้โต๊ดทุกงวดงวดละสิบยี่สิบบาทนี่ละเขาก็ไม่ได้เหรียญหลายเนาะเลขสามตัว
ค่ะ คู่โตดสามตัวเนาะแม่
จ้ะ
ค่ะ
ก็คือแม่ที่แม่ส่งไปให้เบิ่งนั่นแหละมันจะเข้าแบบนั้นน่ะจ้ะ
เอา แม่นแม่น้ำเชี่ยเห็นแล้วค่ะ
จ้ะงวดเมื่อกี้นี่ก็เข้าแม่ก็ว่าให้วิ่งสามว่าจะให้น้ำเจียลงงวดที่แล้วเนาะ
อ่า ค่ะ กะกับเบิ่งไปก่อนอยู่เนาะแม่
แม่ก็วิ่งสามแม่ก็ได้อยู่แม่ได้เจ็ดสามอยู่แต่ว่าจะเอาใส่หลักร้อยกับมันไม่ได้เอาไปใส่มือเลขออกก็ลืม
อืม ค่ะ เอาแม่บาดนี้งวดนี้ อ่าขึ้นเวทีให้พี่น้องเบิ่ง กะให้เพิ่นได้คือจังแม่น้ำเชี่ยนี่ล่ะผู้หนึงอยากได้คือกัน
เลขมันบ่หลายโตน้ำเลยจ้ะ
แม่นแม่ ค่ะ วิ่งบนล่างบ่แม่
จ้าวิ่งบนล่างแต่ว่ามันก็เข่าบนมาตลอดไหม
ค่ะ มันเข้าแตะบนเนาะแม่เนาะ
จ้าเมื่อกี้มันก็เข่าบนล่างอยู่ถ้าเลขมันมาบนล่างมันก็ได้อยู่
อ๋อมันมันเจ็ดบนเจ็ดล่างเนาะแม่
มันเข่าเจ็ดเนาะ แม่นจ้า
ค่ะ เอาเลขอะสิเข้าแตะบนเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ากันล่างค่ะ
จ้ากันล่าง
ค่ะ วิ่งบนตัวใดแม่บาดนี้
วิ่งบนศูนย์กับเจ็ดจ้ะ
ศูนย์กับเจ็ดค่ะท่านผู้ชม จับคู่ค่ะแม่บาดนี้
จับคู่ศูนย์ก็มีศูนย์มีสองศูนย์
สองศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
แปดศูนย์ค่ะ
แปดศูนย์ค่ะ
จับลักเจ็ดก็มีสองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ดแปดเจ็ดจ้ะ
ห้า ห้าเจ็ดแปดเจ็ดค่ะท่านผู้ชมมีหกคู่
ตอนนี้แม่เน้นบนเด้ออย่าให้มันมาบนหลายกว่า
ค่ะเน้นบนค่ะท่านผู้ชม เน้นบน อันแม่มักตัวไหนแห้งค่ะแม่อยู่ในนี่
มาขาเจ็ดจ้ะ
มักห้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
ห้าเจ็ดค่ะ
ถ้าว่าเอาลักร้อยมาใส่แม่มาเก้าก็หนึ่งจ้ะลักร้อย
หลักร้อยแม่มาเก่ากับหนึ่งค่ะ
จ้ะ
หลักร้อยแม่สอบเก้ากับหนึ่งค่ะเลขเลขดับแล้วแม่ค่ะ
เลขดับ
ดับล่าง
ดับลักสิบดับล่างดับล่างดับสามลักหน่วยค่ะ
ดับล่างสามหลักหน่วย
ค่ะ
หลักหน่วย ดับบน
ดับบนศูนย์หลักสิบค่ะ
ศูนย์หลักสิบสูตรเดียวกันก็พอจ้อยเนาะแม่เนาะ
กับบ่ฮู้คือกันว่ามันสูตรเดียวกันบ่
อืมค่ะ หลักสิบงวดว่าหันนี่บนนั่นดักแม่ดับหลักหยังหลักสิบตัวใดแม่
ดับแปดบ่
อืมสูตรเดียวกันแม่ อันสูตรนี้พี่น้องเฮ็ดเป็นหลายอยู่เนาะแม่เนาะแต่มันก็ดับอยู่อยู่เนาะแม่เนาะ
ข้างล่างมันมีอีกสูตรหนึ่งมันจะดับหาลักหน่วยคือกันน้ำเชีย
โอ้ทั้งสามทั้งหาเลยบ่แม่
หาดับลักหน่วยข้างล่างดับล่างเป็นล่างโดยตรงเลยที่แม่เฮ็ดมา
โอ้น้ำเชี่ยสุด
มีสามกับหานี่ล่ะที่ว่าแม่เน้นมันดับลักหน่วยข้างล่างจ้ะ
อืมสามกับห้าแม่ก็สั่นเฮาลองสามกับห้าเนาะแม่ดับ
จ้าจ้ะ
สามกับห้า
เอาเอาเอาเลขล่างบ่
เอาจ้ะแม่
เลขล่างแม่ให้แปดศูนย์ตัวเดียว
อู้แปดศูนย์อันเดียวนะแม่แม่จับมาสองคู่ค่ะมีแปดศูนย์กับแปดหยังคือแม่
แปดหนึ่งจ้ะ
เอาเอาโลดแม่แปดหนึ่งค่ะ
แปดหนึ่งลงน้ำก็ได้จ้ะแต่ว่าแม่เน้นแปดศูนย์แม่มักแฮง
ค่ะ แม่มักแห้งแปดศูนย์เลขล่างเดินดีป่ะค่ะแม่
เลขล่างนี่มันก็เข่าอยู่เรื่อยนะ
อืมมีเขามีหลุดเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ อันแต่ว่าพี่น้องสิถามว่าเลขดับแม่นี่อยู่จักงวดอ่าตามสถิติมานี่แม่
ตามที่ตีมากะตั้งแต่เฮ็ดมามันก็หลายปีแล้วนะ
จ้าพลาดหน่อยแม่นบ่แม่
พลาดปีที่แล้วปีที่แล้วบ่พลาดเลย
โอ้อันน้ำ
ที่แม่ที่แม่เบิ่งมานะบ่พลาด
แม่น้ำเชี่ยปล่อยไปนี่พี่น้องอ่ากับน้ำเชี่ยนี่เสียเลยว่าพี่น้องเพิ่นสิสนใจอ่าดับล่างแม่เพราะว่าอ่าเพิ่นมักล่างแม่แม่พี่น้อง เอฟ ซี แต่ละท่านนะคะ
มันก็ลดต้นทุนได้หลายอยู่เนาะถ้าแม่นว่าดับรังดับดับลักนี่ดับเป็นลักนี่มันก็พอพอเห็นอยู่
แม่นค่ะแม่ ค่ะดับหลักแม่ตามตามที่จริงนี่แม่ดับล่างนี่อ่าสามกับห้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะมันไปสิบบ่แม่
งวดนี้คือจะบ่ไปดอกมันสิแม่ว่าแปดมันมาละ
อันที่ว่าอันแม่ดับมาตั้งแต่ย้อนหลังมานี่หรือว่ามันสิบ่มาจักโตเลยแม่แม่
มันตอนนั้นได้อยู่แม่เป็นหลายตัวค่ะ
เดี๋ยวนะค่ะท่านผู้ชมสัญญาณแม่เป็นขาดขาดค่ะเว้ากันมาดีๆค่ะแม่ได้ยินหนูบ่
ได้ยินอยู่จ้า
อืมแต่ว่าน้ำเชี่ยสัญญาณขาดค่ะค่ะสัญญาณขาดค่ะท่านผู้ชมแม่
จ้า
เอาบาดนี้เอาไหมค่ะคันแม่ได้สามตัวแบบว่ามั่นใจโทรมาบอกน้ำเชี่ยให้โตดเก่าเด้อแม่
จ้าจ้าแม่เดี๋ยวแม่โทรไปบอกย่ำมันที่สามเมตรอะแม่จะโทรไปหาเลย
ได้ได้ค่ะแม่น้ำเชี่ยถาเด้อแม่กับพี่น้องค่ะขอบพระคุณแม่หลายๆเด้อสัญญาณกะขาดค่ะท่านผู้ชม
จ้าจ้า
<laughs> ค่ะอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะแม่เพิ่นกะส่งให้น้ำเชี่ยเบิ่งตลอดอยู่เด้อค่ะบัดนี้มันหน่อยหางน้ำเชี่ยก็เลยอยากเอาลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเด็กเลขดับลางสามกับห้าหลักหน่วยหลักหน่วยเท่านั้นเด้อค่ะเลขดับบนคือศูนย์ส้นกันกับพอจอยค่ะท่านผู้ชมค่ะเอางวดนี้เป็นงวดแรกเพิ่นเขาตะคูโตดสามตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขบ่หลายคูเดี๋ยวมือวันที่สามสิบเอ็ดคือแม่บอกเดี๋ยวเพิ่นโทรมาบอกสามตัวเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ค่ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านเลขของแม่ลุงตะวันจากกทมค่ะเลขเพิ่นกับแม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ